สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ dani dani soap นะคะ วันนี้ดานิก็จะมีสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าทำอย่างไรให้สบู่เรามีฟองเยอะนะคะทำอย่างไรให้ฟองเยอะ ถามกันมามากเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นสบู่กลีเซอรีนหรือสบู่น้ำมันจะทำยังไงให้ ฟองเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ ตอบไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะคะ ถ้าคนที่ถามเข้าใจและรู้เรื่องสบู่ได้ดี ก็จะไม่ถามคำถามแบบนี้ถูกไหมคะ แต่ทีนี้ ดานิขอตอบอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ ในกรณีของสบู่กลีเซอรีนจะทำยังไงถึงจะให้ฟองเยอะ นะคะ สบู่กลีเซอรีนโดยทั่วไปเนี่ยที่ที่เราซื้อโดยร้านตามทั่วไปเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า เขาใส่สารอะไรไปบ้างนะคะ เป็นสบู่กลีเซอรีนจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสบู่กลีเซอรีนจริงๆเนี่ย มันจะมีฟองอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เพราะสรรพคุณจากน้ำมันถูกไหมคะ แต่ถ้าเปิดว่าสบู่อันนั้นที่กลีเซอรีนอันนั้นที่เขาเอากลีเซอรีนออกไปแล้ว ก็จะเหลือแค่แอลกอฮอล์หรือหรือน้ำตาล อันนี้ก็จะไม่มีฟองนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือ หนึ่ง เราอาจจะเติมสารเพิ่มฟองเข้าไปนะคะ แต่สารเพิ่มฟองอันนี้ ก็ต้องเลือกชนิดที่ไม่ทำลายผิวนะคะ ไม่มีสารเคมีตัวอื่นนะคะ เป็นสารเพิ่มฟองที่เหมาะกับผิวของเรานะคะ ก็ต้องเลือกดูอีกว่าสารเพิ่มฟองมีอะไรบ้าง นะคะ ก็ต้องมาดูอีกว่าสารเพิ่มฟองตัวนั้นใส่ได้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับเบสของเราเพื่อที่สบู่จะไม่นิ่ม นะคะ มันก็มี ข้อจำกัดที่เราจะต้องมา เรียนรู้กันอีกนะคะ สำหรับสบู่น้ำมัน ทำยังไงถึงให้มีฟองเยอะนะคะ สบู่น้ำมันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่สารเพิ่มฟองนะคะ เพราะน้ำมันแต่ละตัวมีสรรพคุณในการเพิ่มฟองอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะเอ่อคิดสูตรสบู่ขึ้นมา โดยเอาคุณสมบัติของน้ำมันที่ตัวนั้นทำให้สบู่มีฟองเยอะ เช่น อาจจะใช้น้ำมันมะพร้าว อันนี้ก็ทำให้ฟองเยอะนะคะ น้ำมันปาล์ม น้ำมันแก่นปาล์ม พวกนี้ก็ทำให้สบู่ฟองเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ว่าทำอย่างไรถึงจะให้ฟองเยอะนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่ถามมาว่าทำอย่างไรถึงจะให้ฟองเยอะ ถ้าเป็นสบู่กลีเซอรีนใส่สารเพิ่มฟองค่ะ ถ้าเป็นสบู่น้ำมันให้พิจารณาในเรื่องของคุณสมบัติน้ำมันที่เราใช้มาทำสบู่นะคะ ว่าตัวไหนมีฟอง ตัวไหนไม่มีฟองนะคะ อันนี้ดานี้ก็ตอบไปแล้วสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยในคำถามนี้กันมานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อดานี้จะได้นำความรู้ดีๆมาให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักนะคะ จุ๊บๆ